นี่นะทุกคนตะกี้ ดีน่าขับรถมาแล้วเจอ น่าจะเป็นอีกานะคะ อีกาพวกนี้อยู่กลางถนนเลย ขับรถผ่านก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไปกินซากสัตว์ที่โดนรถเหยียบอยู่ตรงบนถนนเนี่ยนะคะ เนี่ย มันไปกินซากสัตว์แล้วมันก็รถก็ขับผ่านลำบาก แล้วก็กลัวมันโดนรถชน เราก็เลยสงสารมันก็เลย จริงๆขับเลยไปแล้วก็เลยอ่ะวนกลับมาแล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันกลับไปมันน่าจะมีเศษเนื้อที่อยู่บนถนนอีก ก็เลยกลัวมันโดนรถชนก็เลยวนรถกลับมาจอดแล้วก็ไปลากเอาสัตว์ที่ตายบนถนนน่ะออกไปไว้ข้างทางให้มันกินนะ เพื่อไม่ให้มันกลับไปบนถนน แต่ว่ามันยังมีเศษเนื้อที่ติดอยู่บนถนนนะ ก็เลยยังไปบนถนนอยู่เนี่ย ที่ Florida จะมีสัตว์ตามธรรมชาติเยอะมากนะ นี่คืออีกานะตัวเบ้อเร่อแต่ดีหน่อยว่าพอเราไปใกล้แล้วเขาก็วิ่งหนีอะเขาไม่มาทำร้ายเรา ตอนแรกก็หวั่นๆก็กลัวอยู่ว่า เฮ้ย มึงจะทำอะไรกูเปล่าวะ แต่ก็คิดว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเขา เขาไม่น่าจะทำอะไรเราเนาะ โอเคค่ะ มาถ่ายให้ดูเฉยๆเนาะ